พี่น้องมา
มากินข้าวจ้ามากินข้าว
เป็นห่วงครับเป็นห่วงครับ มาเด้อลุงเด้อ
ฝนตก เด้อสวัสดีค่ะขอโทษขออภัย
ครับ
เรื่องห่อสมเนี่ย
คนอ้วนแบบใส่เขียดตัวน้อยๆกว่านี้
ห่อบักใหญ่
หัดพุ่งอองจองมาลุงนั่งทั้งนี้แล้ว
นะนี่เขาเนี่ยแค่ประชุกมัน
ห่อบักใหญ่
คอยคอยเห็น
ฮอดนี่
ไอเพชร
ห่อสมมันสิหรอ
ห่อบักใหญ่ไอเพชร ไอเพชร
อ๋อคือเป็นหมู
เอาสมหมูเด้อเป็นสมเนื้อเด้
เอาว่ามีสมเนื้อด้วยกันเหรอ
บ่มี
อ่ะมาลุงมา
ซิมเบิ่ง สมหมูกระแซ่บกินเบิ่งโลด
เป็นไปแล้วเนี่ย
เออ
มาลุงมา อืม มันมัน
แซ่บบ่
แบบอยู่
ห่อละสิบพัน ห่อละเก้าบาท
นะ อาศัยอยู่เลย
กินข้าวมา
เอานี่กินไปกรอบไป
เด็ก
มันสิ้นแห้ง
อาหารสำเร็จรูปมาเลยมันเลย
เราเรียนรู้
มันบ่ายมันมันฝนตกมันยาวมันเปื้อนเนี่ย
เอาฝนตกเนาะ เออไปที่อยากเห็ด
เปื้อนไปจะเห็ด
อืม
สำเร็จรูปเลยก็ดีคือกัน มันจะเป็นดังพื้นทางไทย
กินโลดอืม
หนึ่งเขาไว้หาอุ่นๆเลย
ยังขาดช้าอีกเลย
อันนั้นมันก็ซื้อมาอีก
คอย ซื้อแล้วขอยานมาคันละลูกหนึ่งเข่า
อืม
ฝนมันตก
อืม มาลึกก่อนมาเลยเงา ทำเราเรื่องหนึ่งดี เอาเวลาหึงนะเขา
อืมเราจะซื้อมาเพื่ออายเหรอเดี๋ยว
มันสมนะบ่นี่ไอเพชรสมนะบ่นี่
ไม่ได้ส่งมาเลย
เอาคาราปินบอก
อืม
อืม
เรื่อง เรา
จริงเหรอมาลุงอ่ะ
อ๋อใบตองเนาะ
บัว
ที่สร้างบักกระดอกกระเดียแท้
การบรรยากาศเขาอะ
เฮ็ดอะไรมันปิดไว้ อยากได้ไง
ชิ้นแห้งแล้วเนี่ย
อืม
กับหมักถั่ว นายกินมาเข่าลูก
เอาข้าวไข่เต้า
มันได้ลุง
เอาข้าวไข่เต้าต้มปลาลูกให้มา
อืม
กินทอด อ่า
หมดไหม
ครับ
กินจนเย็นเนาะนี่ก็ได้ ตอนซื้อมานอนหอดแล้ว
อืมขอพา พาไปร่มไหม
มาร่วมด้วย
มีป่าซัก คนครับ
เด็กเดียวก็คือนะ
กลางทาง
เด็กเดียว
อืม
คือเก็บตรงไหนนะครับ
กินให้ด้วยกินให้ด้วยนะ
กินอยู่ห้างสี่ทุ่มเมื่อคืน
บ่แม่นอยู่ไปบ่
ไปมันกันเบิดเบิดแก๊ง ดิจอกอีมินอยู่กันพากันนอนอยู่มาบ่ได้เลย
ยิ้มเราข้ามเดิม
มันคืออิ่ม
เขากินมากกว่าหนาเนี่ย
เจ้ากินยัง
ไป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 มาว่า
แบ่ลุงเบิ้ลนี่เหรอ แบ่ลุงเบิ้ลเนาะ
เห็นเขาว่าจะไปกินอยู่ห้างอยู่ห้างก่อนเขาไม่ไปแล้วก่อน
เนี่ยเนาะ กินมากกว่า อันนี้มันกินแล้วแบบ
อ้าวยาเลยสิ
ยาวเนี่ยลุง
เอา
อืม
อ๋อ
ผมเลย
อืม
จิตใจแบบ
อืมปั๊บนึงเนาะ
อืมมันคนละผมเนาะ
หอขึ้นจ้ะหอขึ้นจะพักเนี่ยมันแบบมันเป็นตัวแรงเรื่อยๆหอม่วงเขาม่วงเขาเบิดบานไปเยอะใช่ไหม
เอาหักไปห่ออืม
ก็เลยอยู่มันไป
โอ้ยเนาะ ไปกินน้ำแบ่น้ำเจ้าน่ะแค่ ไม่ใช่ไหนกูเรียกกิน
อืม
ชิ้นเขาก็ย่างผักเห็ดชมก็ได้ อืม ย่างอยู่บ่สิ
อ๋อ นั่งคือเก่า
โกโก้มันใหญ่ก็เด่นมาเนาะมันเนาะ
มันใหญ่มากขี้ขาด
มันกระดูกมันมันมันใหญ่กว่าอยู่
มันเป็นไม้ขี้ขาดตาขาวเลยบุบ่เก่ง มันบ่สู
ใช้ไปดู
บ่โกโก้
โอ้ นายอะเอาแย่มันไปเบิดแค่ มันไป ไม่ได้เบิด มันคบมันไปปลายมันคบรักตัวตายไงเนี่ย
บอก
อืม คบมันบ่อยๆแล้ว มาพันดุเว้ย
อือฮึฮึเฮ็ดยังลูก
เอาเอาเอาโอ้โหลุกตั้งให้หมอเลี้ยงอ่ะ
เออ
อืม มันลุกเสียงอ่ะ หมอตกมาผมที่วัดเลยหนาทูเช่นเสียงเลย
ให้อ่ะ อืม ผักกรอบอันใช่
เลยนะไปชูนรักมันเลย
เอา
เบิ้ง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 โก้เบิ้งเบิ้ง
คนนี่ก็แช่มัดมือแล้วลุง ปล่อยคนไปละมาคือยังเมื่อวานบ่ไปไป
ไอ้ข่าวว่าพายุนักสิมาไอ้เนี่ย
เอา
มันยังไม่ได้แล้วนี่พายุจะไว้จ้ะ
อืม
ยังไม่ได้เช้าคนน่ะ
เรือผลดีนะปีนี้เนาะ
อืม เตรียมรับมืออันพายุลุกยังก็ว่าถือมันน่ะเขาตั้งเอา
พอวัน
มันข่าว เตรียมรับมือแล้วครับ บริแดกง่าย
พอวันที่สิบสี่ เขาเว้านะ ตอนแรกไม่จะใช่นะ จะหายังมา อืม
เห็นเรายางมาแต่ทั้ง โรงเรียนเก่าเจ้าปะ
เรื่อยๆมันเลย
เออ
เรื่อย
แล้วเราใส่รองเท้าบูทน่ะอย่างดี
เรื่อยๆนะหันเนี่ย
เราเพื่อนด้วยอะไรอยู่
โอ้บ่
อยู่ของโรงเรียน
โอ้ แสดงว่าเราไปเรียนน้ำเอื่อยแล้วประมาณกันเนาะ
อืม
อืม
ก็เห็นเราย่างมาทางน้ำทางแถวโรงเรียนนู่นนะ
ดูที่นานแล้วเขาละมามานะปูแป้นปูยังให้มันลูกนะ
อืม
กิโลกา ไม่ได้กินเนาะ มาเราต้องไปกินที่ปุ่ม
ป้ารั่วนี่ก็ต้นลำไยตัวนี้ทั้งข้างเนี่ยเลย
อืม
อือฮือสุกเลยแต่ว่ามันน้อยน้อยเนาะ
มาแรงหาซื้อ
อืม
มันก็สมบูรณ์อะไรวะ ลำไยอีหลีที่มันสมบูรณ์ที่เขาเจ้าหดน้ำหดในเอาอีหลีแบบเพิ่นเฮ็ดขายเนาะ
เออ
มันสิหน่วยใหญ่ๆในน้อยๆม้วนหลายๆเลย
ไม่มันแนวเนาะเนี่ยแต่ละ
มันมันมันเขาเจ้าดูแลเอาใจใส่เนาะส่วนเนาะใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่มันเด้งมัน
อืม
อันนี้มันธรรมชาติมันเลยหน่วยหน่อย อย่าซักเสื้อนั่นน่ะ กินข้าวน้ำแม่ไป
กินบะเขาลูก ฮะ เดี๋ยวนะ มานาเอ้ย
แล้วเลียวเนี่ย
มันเป็นเหล้า นะ เป็นเหล้าไปมันไปอยู่ด่านแล้ว
อืม
ไปอยู่ด่าน
อืม
ยายเขาถ่ายคลิปได้อยู่ด่านเขาวิจารณ์
อืม
พนักงานไปว่าอีก
เออ
อันพวกมันอยู่สมัครไปเนาะไปกลับไปว่าอยากจับกล้องอยากตายแบบลักษณะ
เออ ความหมายลุงวายเพิ่นไปเฮ็ดงานแบบคนเข้าคนออกกันว่า
อืม
เป็นตำรวจตม
นอนเบิ่งเด้อนี่เด้อบอกว่า พนักงานกูดีไปว่า หลายคนหลายเป็น
อันต้นกล้วย
อยากกินลาบปลาลอยไปลอยมานะ
ไม่ กีฬาปลาลอยไปลอยมา
นั่นเป็นตาแซ่บ
ปลากูโต โอ้บอกด้วยหนึ่งไง
มาได้เลยเหรอเป็นตาแซ่บกูจะกินปลาธรรมชาติเลยนะ
ตอนมา ที่บอกพี่แล้วมันบมันบไดกินหัวอาหารแล้ว
มาให้กูลาบรวดแมลง
ลุง
มันกินกี่เท่า
ซุ่มกล้วยซุ่มนี่แม่นซุ่มที่เจ้าอันอันนอนไว้เจ้าขยายบ่ซุ่มนี่ก็ได้กินอ่ะ
หืม
ได้กินจักรอบแล้ว
ไอ้
ต้นกล้วยซุ่มเจ้าขยายได้กินมันบ่ซุ่มนี่เออ
ขนาดตอนไหนวะ อันนี้ได้มันจะเป็นได้
อ๋อ
นี่นี่
กล้วย
แต่จะตอนจะจะจะเห็นจะขอขยาย
อันนี้มันพันน้อยก็ซุ่มข้างเฮียนอยู่บ่ซุ่มหลังบ้านนะ
บ่แต่พันงานมันคนละแบบ
อันนี้กล้วยน้ำว้าใหญ่หรือกันไหน
อ๋อ
มากล้วยอันนี้
อันนี้กล้วยน้ำว้าไอ้เพชร
อืมว่า
โอ้อันนั้นมันมันกล้วยอิหยังของเจ้าซะมันใหญ่
กล้วยหอมเขียวกล้วยเขียวใหญ่
โอ้สุดเที่ยว
เอออันนั้นกล้วยใหญ่เนาะ
เพื่อละสามระบาทขายขายในมือตันชุก
อืม
เออเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคุณม่อนเนาะ
อืม
นาลุงอ้วน
อ่า
ครับ
สวัสดีค่ะ